วันศุกร์ที่ส1มกราคม68แเป็นวันที่29เขาข้าเจ้าในวรรณะหนุปนปานี่ขอถาวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริสนมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าหลงตั้งมัน่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิญ หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราขัดฉันตุเทวตาสัทธรมังมุนีราชาสะสุนันตุสักขโมคทังสัทเทคาเมจรูปเปขีริสิขาระตะัตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรเทจะาคาเมตารุวนะาานัคขะหะเนเขหาวตัตุมหิเขเตภุมมาจะยันตุเทวาชาลธา ลวิสัมเยภุมมาจายันตุเทวาชรัถะละวิสเมยักขะขันทัพภะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนณังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสวรรกาโลอายามพันนาธรรมัสสวรกาโลอายามพันาสสนา ธรรมมัสสวนกะโรอายมพาธันตา 2. บทบูชาพระรัตนตรยัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ 3. บทกราบพระรัตนตรยัยอรหังสัมมาสัมพุทธะพระกวาพุทธังพระกัมมตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระกวตาธมโมธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนพระกวตโตสาวกาสังโฆสังฆังนมามิสี่บทส่วนน้ำการสิทธิคาถานโมตัสสะพระกวตโอระโตส,สัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกวตโอระโตส,สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมทสสาพุกโตวรโตสัมมาสัมพุทธสสาห้าบทสวดายสรณะมนักปาถาพุทธังสรนังขฉามิธรรมังสรนังขฉามิสังคังสรนังขฉามิทุติยมิพุทธังสรนังขฉามิทุติยมิธรรมังสรนังขฉามิทุติยมิสังคังสรนังขฉามิตติยมิพุทธังสรนังขฉามิตติยมิธรรมังสรนังขฉามิ ตติยัมปิสังคังสารังขฉามิ 6. กบทสวดสัจจิริยาคาถานัตติเมสารังอัญังพุทโธเมสารังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตติเมสารังอัญังธรรมโมเมสารังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตติเมสารังอัญังสังโคเมสารังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธา เจ็บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตรงเอกังสมยังพระขวาสักเกสุวิหรติกปีละวัตุสมิงมหาวเนมหัตาพิกุสังเทนะสัตถิงปัจจันปัจจมัตเตหิพิกุสกเตหิสเพเหวะอารหันเตหิ ทัาสาหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหนติพระวันตังทัศนายะพิคุสังคัญจะอัตโขจตุน,นังสุธาวาสะกายิกานังเทวานังเอตัทะโหสิหยังโขพระควาสักเกสุวิหรารติกะิละวัตตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสถิงปัญจัมเตหิ กุสัตติสเพเวะอระหันเติทัสสหิจะโรกธาตูหิเทวตาเจบุยเยนะสันนิปติตาหวนติปะควันตังทัศนายะพิกุสังคันจะยัน,นูนะมยมปิเยนะปะควาเตนุปสังกมามยามะอุปสังกามิตวาปะควะโตสันติเกปัจเจกาัคาถาภาสายามาติ อัตโขตาเทวตาสายยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังปะสารายะปะสาริตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทาวาสเสสุเทเวสุอันตรกิตาพตระควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระควตังอภิวาเทตวาเอกามตังอัถังสุ เอกาบัรตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปวาวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหอิมังธรรมสัมยังตากิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระพิกโวสมาถะ <c oughs> หังสุจิตตังอัตโนโอุชุก,มกามังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรียานิรักขันติปันติกาติอัทธโขอราเทวตาระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจะมัคเมชาเตจารันติสุทาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังขาตาเสนเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง <c oughs> <c oughs> ปริปูเรศสันติติอัตโขพระวาพิกขูอามันเตศ เยผูเยนะพิขเวทสสัสะโศโลกทาตูสุเตวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตางังทัศนายพิขุสังคันจะเยปิเตพิฆเวอเหสุงอตีตามัททานัง <c oughs> อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกวันตานังเอตาปะรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสายยะถาปิมายหังเอตาระหิ เยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตะมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปัควันตานังเอตาปรามเยวะเทวตาสันนิปติตาปวิสันติสายถาปีไมหังเอตระหิอาจิคิษสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิ เทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณัสิกะโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขูะกวาโตปัจจัดโสสงภคะวาเอตะทะโวจ่าสิโลกามนุกัสสามิ ยัตถปุม,มาตัทธสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสารีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนณสาสุธาวิปปสันนะมะนาวิลาริโยปันจัสเตยตวาวเนกาปิละวัตเวตโตอมันญยิสัทถาสาวเกสาะเนรเต เตวกายาภิกกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาอาตปรมักรุงสุตวาพุทธศาสสนางเตสัตสมปาตุระหุยานังอามานุสานะทัศนังอเปเกสตัมมัทขุงสหัสสังอัทฐสัตตริงสตังเอเกสหัสาสานังอามานุสานะมัทธสูงอเปเกนัน้นตมทัทธขุง ทิสาสภาพุตาอาหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเต่วิชานาถาพิโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุกพโศสัตตะสหาสาวยขาคุมมากาปีละวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาบนโตยะสสิโน โมทมานาอภิการมุงพิขูนังสัมมิติงวนังฉะสาหัสาเหมาวตายะขานานตะวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสัมิติงวนังสาตาคิราติสาหัสายะขานานตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโน โมทัมนาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสะสหัสายะขานานัตตะวันิโนอิติมันโตชุดิมันโตวันนาวันโตยัสัสิโนโมทธมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปันจสตายะขานานัตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัสิโนโมทัมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคาะฮิโกเวปุลสะ ิเวสนังพุโยนังสตตะสหัส,สังยะขานังปยิรูปปาสติกุมพิโรราชาค้าฮิโกสโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะที่สังราชาท่ตราโรโถภาษาสติขันทพานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสอุตตปิตสาพระหาโวอินทานามามหพาพราอิทิมตโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมามนาอภิการมุงพิกขูนังสมิติงวนังทักกิณันจาที่สังราชาวิรุณโหกัปปะส,สาสติอุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสอุตตปิีตสะพระหะโวหินทานามามหัปลาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอาธิติมหาราชายาสศ,ศิโสอุตตาริตัสสะพะหะโวอินทนามามาหาพราอิทิมัโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสศ,ศิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนางสัมมิติงวานางอุตรันจะที่สังราชากูเวโรตักปัสสาสติยาขานังอาธิติ มหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะหกโวอ,อินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตารโถท,ทักิเนนะวิรุณหโกปัชิเมนะวิรูปรขโขกุเบโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทละมานา อัฏฐังสุวนเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสถา <c oughs> มายาปุเทเนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตาสาหาจันทโนกามเสโถจักินนุคันทุนิคันทุจักปนาโทโอปะมัญโยจเทวสูโตาจะมาตาลิจิตตเสนโนจักขันทัโพนะโณนโรราชาชันโนสะโพ อาคูปัญจสิขโขเจวะติมพรูสุริยวัตชะสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทะัมานาอภิกรมุงพิกขูนังสมิติงวะนังปฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชกากัมพลัสะตระอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตารฐาจะอาคูนาคายาสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสม,มิติงวะนังเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนานมัชะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตะทานาคราชานมาสิสุปันโตเขมะมากาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปนาสารณะมะกังสูพุทธังชิตาวชิระหัดเถนะสัมพุทธังอสุราสิตาพาตโรวาสะวัสเสเตอิติมันโตยัสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคสาเวปาจิตติสุดจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสตัญจัภริปุตตานัง สเพเวโรจะนามกาสันนายหิตวากะลิงเสนงังราหุพัฒมุกป,ปาขมุงสัม,มโยธานิพัทันเตพิกขูนังสม,มิติมวังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวารุณา,า,าเทวาโสมโมจะยะสัสสาสหะเนตาการุณากายิกา อาคูเทวายัสาสินโนทเสเตทัศากา g า y a สาเพนานตวัน,นิโนอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสาสิโนโมธามนาอภิกามุงพิกูนางสาม,มิติงวนางเวนทูจัตเทวาสหะลีจัตอาสมาจัตทุเวยะมาจันทัสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรัก,กิตาสุริยตสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรัก,กิตา นักขัดตานิปุรคิตวาอาคูันทะวะลาหากาวสุนังวาสโวเศโถสกโกปาคาปุรินทะโธเสเสเตทสทากายาสเพนานตัตรวณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยะสสิโนโมทามานะวิกามุงพิขูนังสมิติงวะนังอาถาคูสหภูเทวาชรามัคคีสิกขาริวะอาริ ทัก,กาจะโรชาจะบุมมาปุกพนิพาสิโนวรุณาสหาธรรม,มาจะอัจจุตาจะอเนชากาสุราย,ยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเต,เตทัศธากายาสเพนานาตาวน,นิโนอิทิมัโตชุติมโตวนาวันโตยัสสิโนโมธมานาอวิกามุงพิขูนังสันนิติงวนัง สมานามหาสมานามานุษามมนุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาปทาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตะวาสิโนปา,าาปาราคามหาปารคาอาคูเทวายัสัสิโนศเสเตทัศธา,ากายาสเพนาันาตตะวันิโนอิทิมโตชุติมโตวันนัันโตยสะสัสิโนโมธามานาอภิกรรมุง พิกผูนังสมิติงว่านังสุกากลุมมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอทาตะไายหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหาระคชามิสกาจัดยัสัสิโนทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอาภิวัสติตเสเตทัศธากายาสเพนานะตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยะสัสสิโนโมธัมานาอภิกรรมุงพิกขูนังสัมมิจิงวะนังเขนิยาตุสิตายามากัตากาจัยยะสัสสิโนสัำพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสาวานิมมานะรติโนอาคูอาถาคูปะระนิม,มิตาทเสเตทัศา,ากายาสัพเพนาน,นตะวนนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิการมงภิกขูนังสัมพิติงวะนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันิโนนามันวเยนะอคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุทธะชาติมัคขีลังโอคาตินะมัณาสวังตะเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวัอาสิตาติตังสุพรมมาปรามะโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติสโสจะโสปาคะสันนิจงวะนังสหสพรมมะโลกานังมหาพรมมาพิติทตติอุปป,ปนโนชุติมันโตพิสมากายโยยะส,สสิโสท,ทเสทะอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสะกันหัสะมันที่ยังเอทะคันหะทะพันทะททราเคนะพันธะมัตตุโบสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตทาโกจินาง ตตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยญิปานินาตาลมาหาจัสรังกัตวานะเพระวังยถธาปาวุสโกเมโคนายันโตสวิชุกโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวะเสตันจัสพังอภิญญายะวะวะคคิตวานะจักขุม,มา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโวเตจะอาตัปรมกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตาลาเคหิปักกามงเนสังโลมปิอินชะยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายัสาสินโน โมทันติสหะภูเตหิสาวกากาเตชะเนสุตาติ